สวัสดีครับ สหายดนตรีมิวสิคครับผม เดี๋ยวฟังเสียงก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน ตัวนี้ตัวที่สองนะ ไม่ใช่ตัวที่หนึ่งนะ ตัวที่หนึ่งปิดแล้วนะ จริงๆอ่ะสองศูนย์หนึ่งผมได้มาทั้งหมดอ่ะสามตัว เมื่อกี้ก็ลูกค้าผมมาเอาหน้าร้านไปตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวที่หนึ่งตัวที่ผมลงไว้ให้อันนั้นปิดไปก่อนแล้วนะครับผม ปิดไปเมื่อกี้เลย แล้วก็ตัวนี้คือตัวที่สอง สภาพเหมือนกันเลย สภาพนางฟ้าเหมือนกันเลย เดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน <laughs> เสียงดี โอเค อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม Japan ตัวที่สองนะครับผม สองศูนย์หนึ่ง นะครับผม ตัวนี้สวยเลยนะครับ ผมขึ้นสายเบอร์สิบให้นะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค สองศูนย์หนึ่ง ก็เป็นที่นิยมเล่นกันหลายคนนะครับผม เนื้อเสียงค่อนข้างที่จะโอเคเลย ยิ่งเราไปเปลี่ยนสาย อันนี้ผมใช้สายธรรมดานะ ลูกค้าเอาไปเปลี่ยนสายใหม่ก็ได้ ลองหาพวกสาย Elixir หรือว่า D'Addario ของแท้ใช้ก็ได้นะครับผม หาสายดีๆใช้ ใครอยากจะได้แบบเนื้อเสียงกระพือหน่อยก็ใช้พวกเบอร์สิบเอ็ดก็ได้นะครับผม โอเค เล่นมันมาก คอจับง่ายด้วยนะครับผม ทัชชิ่งต่ำเล่นง่าย ตัวนี้ผมแต่งไว้ที่ประมาณไม่เกิน สองจุดห้า กำลังพอดี โอเค เนื้อเสียงดี สภาพนางฟ้าเลย ตัวนี้เดี๋ยวลงให้เป็นตัวที่สอง สภาพนางฟ้านะครับผม อ่ะผมไล่จากหัวเลยแล้วกัน หัวสวยนะครับผม อ่า โลโก้ไม่มีหลุดลอก อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ ลูกค้าดูตามนี้เลย มีนิดๆหน่อยๆ อย่าไปซีเรียสมันนะครับผม อ่า binding รอบหัวสวยมากเลยนะครับผม ข้างๆตัวบนไม่มีถลอกเลยนะครับ อ่า ลูกบิดผมแนะนำให้ไปเอาวีนอนนะ วีนอนผมมันหมด ถ้าวีนอนผมมีผมจะใช้ขัดให้อยู่ ขัดนิดหน่อยก็ออกแล้วนะครับผมใช้วีนอนเลย คอสวยมากเลย เป็นคอไม้มะฮอกกานีนะครับผม ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ เป็นรอยสะกิดของเนื้อไม้นะครับผม เล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม จริงๆ จริงๆอ่ะมองแทบไม่เห็นหรอก แต่ว่าผม ผมเปิดไฟ มันก็เลย ผมอยากให้เห็นตำหนิอะไรพวกนี้มันชัดๆ ลูกค้าจะได้ดูไปด้วยนะครับผม อ่า ตำหนิเล็กๆน้อยๆ เราแจ้งหมดเลยนะครับผม เราไม่มีปิดกันไว้นะครับผม โอเค ข้างหลังสวยเลย เป็นไม้มะฮอกเนื้อไม้เข้มตัวนี้ เต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวทั่วไปแค่นั้นเองนะครับผม อ่า ตัวนี้สวย เดี๋ยวลงให้เป็นตัวที่สองสภาพนางฟ้าเลยนะ อ่า ข้างๆ นี่ สภาพดี สวยเลย อาจจะมีตรงนี้เล็กน้อยจุดเดียวนะครับผม อ่า ตามนี้เลยนะครับ ข้างหน้าสวย ไม้ค่อนข้างที่จะ เข้ม กำลังพอดีเลย ออกเนื้อทองทองนะครับผม โอเค ก็ตำหนิตรงไหนเอ่ย น่าจะไม่มี เต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวเล็กๆน้อยๆทั่วไป พวกรอยขีดข่วน พวกขนแมวอะไรประมาณนี้ ลูกค้าก็ดูตามนี้แล้วกัน อ่า แบบเนี้ย แบบเนี้ย อ่า โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผม สายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์สิบนะ ให้แบบเอาไว้เล่นแบบง่ายๆนะครับ ไม่อยากใช้เบอร์ใหญ่เลย เวลาลูกค้าเอาไปเล่นแล้วกลัวจะเจ็บนิ้วกันนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับผม ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม กรณีที่เก็บปลายทางก็เหมือนเดิมครับผม รายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลย มัดจำห้าร้อย ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยนะครับผม ถ้าเจอในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้เลย ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผม ถ้าสนใจพร้อมปิดก็ inbox เข้ามาคุยกันเลย พิมพ์เอานะ บางที ข้อความอัตโนมัติอ่ะผมไม่ค่อยตอบเลย จริงๆนะ อันนี้คือเรื่องจริงบางทีผมเคยตอบไปแล้ว ยังมีสินค้าไหม ยังมีสินค้าไหม อะไรประมาณนี้ สภาพเป็นอย่างไร คือมันเป็นข้อความอัตโนมัติ บางที <laughs> ผมตอบไปแล้วลูกค้าตอบกลับมาว่า โทษทีครับ มือลั่น เนี่ย มัน มันเป็นแบบนี้ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะตอบเท่าไหร่ ถ้าสนใจว่าพี่ตัวนี้ยังอยู่ไหม สองศูนย์หนึ่ง ยังอยู่ไหมครับพี่ อะไรแบบนี้ ผม ผมจะคุยมากกว่านะครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะ อย่าว่ากันเด้อ ถ้าเจอใน เอ่อ YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลย เบอร์ไลน์ที่ผมลงไว้ให้นะครับผม ส่วนใหญ่คอมเมนต์ใน YouTube อ่ะมันไม่ค่อยเด้ง ผมก็เลยไม่ค่อยได้ตอบเท่าไหร่ มันจะมาเด้งอีกทีก็ตอนที่ผมปิดไปแล้ว <laughs> ลูกค้าแอดแล้วก็คุยหรือโทรมาก่อนก็ได้นะครับผม มันจะง่ายกว่านะครับ โอเค ฝากด้วยนะ สองศูนย์หนึ่ง Japan สวยๆนะครับผม ฝากด้วย ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ สภาพนางฟ้า เดี๋ยวตัวนี้ผมจะลงให้เป็นตัวที่สองนะ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ